Toilet Tower Defense เย้ ห่างหายไปนานกับเกม Toilet Tower Defense ประมาณหนึ่งเดือนได้ที่พี่ไม่ได้ลงคลิปเกมนี้ เพราะว่าเกมเนี่ยเนี่ยมันอัปเดตบ่อยมากเลยทุกคน แล้วพี่ก็ตาม unit ไม่ทัน พี่ก็เลยไม่ได้เอามาเล่นแล้วก็ไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนดู ดูนี่นะทุกคน นี่กล่องกระต่ายยังเหลืออยู่เลย โอเค เรามาเปิดกล่องกระต่ายเล่นกันเถอะ อ่ะเปิดเปิดให้หมด โอ้ legendary ตัวทอง เปิดรัวๆได้เลยไหม น่าจะได้นะทุกคนอืมไม่ได้ ได้ตัวทองอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้อุ้ย ตัวแดง ตัวแดง ได้ตัวแดงด้วย ทุกคนเห็นนะก็คงไม่ตื่นเต้นหรอกมั้ง เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเก่าทุกคน มันนานมากแล้วแหละ ได้จากไข่อีเตอร์นู่น โอเคค่ะ ไหนมาดูตัวแดงหน่อยว่า ตัวแดงนี่เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหน โอ้ damage หมื่นสอง ดี พี เอส หมื่นสองหุยแรงอยู่นะ แต่นี้ ดี พี เอส เจ็ดหมื่นโอเค ถ้าเทียบกับตัวแดงล่ะหกหมื่นโอเค โอเค ก็ถือว่าโหดกว่าตัวนี้ ตัวนี้ใช้เงินซื้อ หนึ่งพัน แต่ตัวนี้ใช้เงินซื้อ หกร้อย แล้วก็ damage แล้วก็ค่า พี ดี เอส สูงกว่า แต่ cooldown ค่อนข้างจะช้าไปหน่อยนึง อุ้ย เรามาเล่นเกมหรือว่าเรามารีวิวตัวละครให้น้องๆดูเนี่ย ไหนดูหน่อยสิวู้โล่โล่อะไรเหรอ ดู shop มีอะไรแปลกหูแปลกตา อ๋อ ตัวนี้มาใหม่ พี ดี เอส ห้าหมื่นหก อู้หูหู อันนี้มันใช้ทำอะไร ไอ้โล่เหลืองๆเนี่ย แล้วตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นอีก เนี่ยก็ไม่เคยเห็น มันได้จากไหนอะทุกคน ได้จากลงดันเหรอ ไหนดูหน่อยซิว่ามี map ที่สร้างใหม่ไหม ดูหน่อยนะ ไม่มี งั้นเรามาดูตรงนี้หน่อยซิว่าใช่ตัวละครใหม่ไหม ไม่ใช่ เอ๊ะ ตัวนั้นมันหากันยังไงอะทุกคน shop shop ไม่มี หรือว่าต้องลง rank ตรงนั้นให้มันได้ที่หนึ่ง โอ้โห ไม่น่าจะไหว ขอดูอีกรอบหนึ่ง ปึ้ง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  episode ที่ สามสิบเจ็ด part หนึ่ง อัปเดต rank Camera Woman แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ booster เอาตัวนี้เป็นตัว booster แน่ ๆ เลย เอ้ย เดี๋ยวนะ Remake Toilet เอช คิว Map อุ้ยอุ้ยอุ้ย map เอช คิว เขา re ใหม่เหรอ นี่นี่ใช่ไหมทุกคน โอเคค่ะ วันนี้คอนเทนต์ของเราก็ไม่มีอะไรมาก แค่เข้ามาดู ก็มีน้องๆ อยากให้พี่เข้ามาเล่น ก็ map นี้ก็คงไม่มีอะไรแค่ตัวละคร unit มาใหม่ โอเค เพราะฉะนั้นพี่จะมาดู map นี้ เพราะว่าเขาว่ากันว่า map นี้เนี่ยรีเมคใหม่ โอเคปะ ระดับพี่แล้วนะทุกคน Nightmare ไปเลยโอ้จริงด้วย เขาทำใหม่หมดจริงๆด้วยนี่ เราจะกด skip ยาวๆเลยนะน้องๆ โอเค วางตรงนี้ กด skip ยาวๆไปเลย ระดับพี่แล้วเนี่ย ของกล้วยๆ wave ที่หนึ่งมาโคตรกล้วยอ่ะบอกเลยผ่านแน่นอน เฮ้ย wave ที่สามแล้ว wave ที่สี่แล้วทุกคน รู้สึกว่า map นี้เนี่ย โอ้โห wave ที่สี่ตัวออกมาโคตรเยอะ อัพเลย อัพเลย เร็ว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 หกร้อยแล้วเร็วเออด่านที่แปดเอาตัวยิงสายลุงออกมา มีตัวสายลุงก็สบายแล้วทุกคน มีตัวสายลุงแล้วก็ตัวเลเซอร์แล้วก็อัปเกรดไททัน ตอนนี้สามตัวเนี้ยก็ยังครองแชมป์อยู่ โอ้ เงินอัพเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเลเซอร์เนี่ย ดู wave ที่สิบสอง ห้องน้ำโคตรเยอะ ตัวเรามีแค่สองตัวจะไหวไหมเนี่ย ต้องเก็บเงินเรียกอัปเกรดไททันคาเมล่าออกมาแล้ว โอเค สามพันแล้ว นี่วางเลย เฮ้ยเฮ้ยหลับหลับหลับอย่าบอกนะว่าสองตัวนี้จะผ่าน อัพเลย โอเค รอด นี่หลับหลับบ่อยจัง ขนาดมีตัวกันหลับนะเนี่ย ก็ยังหลับได้ อุ้ยตัวนี้จะ ตัวนี้ ตัวตัวตัวนี้จะ บอส บอส เอ้ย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  โอ้โห เกือบไปแล้วทุกคน เอามาวางตรงนี้เลย นี่ อู้หลับอีกแล้ว อู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 หยุดเลย รีบหยุดทันทีเลย เฮ้ย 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 ไม่นะ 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 ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว ไม่ เล่นแบบไม่หยุดพัก ไม่นะ จะไม่ผ่านแล้วใช่ไหม เออตาย สิบสามนาทีได้เวฟที่สี่สิบเอ็ด โอเคค่ะเล่นแบบไม่หยุดก็คือไม่ผ่านเมื่อก่อนมันผ่านนะ สงสัยแบบแมปเราไม่คุ้นไงเพิ่งลงเล่นครั้งแรกหมาแลกตัวกับเราไหมหมาหมาไหนดูซิตัวหมาคือตัวอะไรตึงตึงโอ้ไม่มีตัวน่าสนใจเลยไม่ได้ครับขอโทษลองแลกไหมครับ <laughs> ทรงนี้แลกแล้วหายไหนไหนไหนคนนี้ใครให้แดงผมผมให้เลือกตัวครับไม่บิดไม่เกียนแอดได้ตัวแดงเหรอ <laughs> พอดีเลยเราจะเอาตัวแดงตัวนี้ให้กับเขามาดูซิว่าเขาจะให้ตัวอะไรเรา โอเค โอ้โหเขาไม่รับเทรดสักทีอะค่ะน้องๆเอาหายเออเขาหายอะแหม พอเราทีจะเทรดหายซะงั้นขอพ่อมดหน่อยครับแรกพ่อมดคือตัวอะไรหรอคำศัพท์ใหม่ๆเริ่มมาและเราเอาแล้วทุกคนพ่อมดโอเคไม่รู้ว่าพ่อมดคือตัวอะไรคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่พี่ไม่ได้เข้าแมปมานานมากแล้วมาดูว่าแมปนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ๆเข้ามาโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วยนะว่าพ่อมดคือตัวอะไรขอแลกได้ไหมครับพ่อมดอืมพ่อมดคือตัวอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเย่เย่